จบลงแฮปปี้เอนดิ้ง พระปีนเสาอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรม เคลียร์ใจสงบศึก เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ที่มหาวิหารวชิรธรรมพุทธาวาส เมืองโบราณมีจัดนัดหยุดโลกเคลียร์ใจสงบศึก โดยพระครูปลัดธีระหรือพระปีนเสา ขอโทษอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ทั้งนี้มีหลวงตาสินทรัพย์ หรือพระสิ้นคิดและพระอาจารย์ตะวันเป็นผู้ประสานรอยร้าว นอกจากนี้ยังมีครูบาชาย แม่ชีเจิ้นและคณะด้วย บรรยากาศนัดเคลียร์ใจครั้งนี้เริ่มจากอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ถือพานแพเข้ามาก้มกราบพระปีนเสา เพื่อขอโทษ ขออภัยในสิ่งที่ได้กระทำล่วงเกินที่ผ่านมา ขณะที่พระปีนเสาได้มอบพระเครื่องให้ บอกว่าให้ด้วยใจ ทำเอาลูกศิษย์ที่อยู่ร่วมบริเวณนั้นส่งเสียงเฮ หลังจากนั้นหลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิดได้เทศนาธรรมว่าวันนี้เป็นภาพที่ดี และพระปีนเสาสำรวมขึ้นเยอะ แต่ยังไม่อยากให้ทั้งคู่เปิดใจผ่านสื่อมวลชน แต่จะขอพูดคุยกันภายในก่อน ทั้งนี้พระครูปลัดธีระกล่าวว่า วันนี้อาตมาต้องขอขอบคุณหลวงตาสินทรัพย์ และพระอาจารย์ตะวัน และครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน ที่ให้โอกาสอาตมาได้มายืนอยู่ณตรงนี้ พร้อมกับโยมเบียร์คนตื่นธรรม ได้มาแสดงออกถึงความรู้สึกความจริงใจ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน จากที่ได้ล่วงเกินกันมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่งมันสะท้อนย้อนแย้งหรือขัดแย้งออกไปสู่สังคมวงกว้าง เราก็ไม่สบายใจ ในขณะที่โยมเบียร์คนตื่นธรรม และอาตมาต่างก็มีหัวใจเดียวกัน คือต้องการเรียนรู้ธรรมะเพื่อมาดับทุกข์ให้กับตัวเอง และดับทุกข์ให้กับสังคม และแก้ความเห็นผิด ความขัดแย้ง และนำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อบอกกล่าวนำทางให้สังคม และสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ข้ามวัฏสงสาร ซึ่งเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ของอาตมา และก็เห็นหัวใจที่บริสุทธิ์ของอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรมที่มีความตั้งใจดี แต่เนื่องจากกระแสสังคมชี้นำให้เราห่างกันไป วันนี้ขอขอบคุณธรรมะ คุณธรรมความดี ความเมตตาของครูบาอาจารย์ และมวลชนทุกท่าน ที่ทำให้เรามาบรรจบกัน และเจอกันตรงนี้ ตนอยากมีเราอยากมีความใกล้ชิดกัน เพื่อให้สังคมและแฟนคลับ ได้เห็นประโยชน์ของธรรมะ มาใช้ในการให้ความรัก ความเมตตา ความสุขกันและกัน ให้โลกนี้ร่มเย็นเป็นสุข ตนหวังแค่นั้น ขณะที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกล่าวว่า เป็นเรื่องที่ดีเป็นโอกาสดีที่เรามีโอกาสทำความเข้าใจ เป็นเจตนาที่ดี เป็นความงดงามในธรรมะ เมื่อเรารู้ว่าผิดเราก็ขอโทษกัน ตนก็จะเข้ามากราบท่าน ขอฝากคนที่มีปัญหา การสอนธรรมะควรเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน เพื่อเสริมสร้างพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไปได้ หากใครมีปัญหากับตน ก็ขอให้เมตตากับตน และตนจะระมัดระวังตัวเอง เพื่อแก้ไขต่อไปให้ดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนพระรูปอื่นที่มีปัญหา ตนอยากให้ยุติเรื่องที่มีปัญหาต่อกันจะดีกว่า เรื่องเผยแผ่ธรรมะตนพร้อมรับฟังทุกคำติเตือน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เมื่อมีการให้อภัยกันระหว่างอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกับพระปีนเสา หลายๆสิ่งนะครับที่บางคนอาจจะมองที่ภายนอกการวิวาทะอะไรต่างๆนะครับ แต่ข้างในจิตใจที่มีความงดงามอยู่แล้วนะครับ ก็นำธรรมะก็จะนำมาสู่การให้อภัยซึ่งกันและกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เห็นคลิปแล้วนะครับ ทุกๆคนจะพลอยอมยิ้มและมีความสุขไปด้วย สำหรับวันนี้ก็มาเล่าข่าวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ